มาพบกับอ้าวโอ้โหไฟแรงชิบหายเลย ต้มยำต้มยำต้มยำนะคะต้มยำโอ้ยเนาะพืชมันกับเปลือก ต้มยำต้มแซ่บปลาบึกปลาบึกปลาบึกโอ้โหไฟมันแห้งไฟมันแห้ง ไก่บ่ได้เดี๋ยวกระจกแตก เอาอันนี้มากั้นไว้กั้นไว้เอาผ้ามากั้นผ้า พื้นหน่อยนะคะพื้นก็จะไรไม่เป็นไรเตาแก๊สปิ้งนี่ของเราแล้วก็ต้มยำปลาบึกปลาบึกนะคะโอ้ด้วยเชฟกระทะรั่วเชฟอึ่งนะคะ เดี๋ยวรอปลามันสุกก่อนเราจะหยอดโอ้ไหนลองซิมดูซิ อร่อยหรือยังอึ่งไหนลองซิมดูซิโอ้โหนี่นะคะต้มยำปลาบึกของเราโอ้โหเครื่องจัดจ้านจุดจ้านจุดจ้านโอ้มาดูใกล้ๆโอ้โหปลาบึกช่างน่ากินจังเลยใส่ไปหมดเลยลากเลิกเครื่องเคียงต้องแน่นเดี๋ยวเราจะเหยาะนมสดเป็นต้มยำน้ำข้น วันนี้ไหนๆเปิดนมสดแล้วนะคะเปิดนมโซแล้วก็ต้องใส่ให้มันเหลือน้อยๆจะได้ปรุงไว้ในคราวหน้านะคะเพราะเราไม่กินกาแฟกับนมนะคะอันนี้เรามาปรุงอาหารโดยเฉพาะก็ไม่กินบ่อยๆหรอกนมเนี่ย นะคะนมของเราเปิดแล้วก็ทำไว้อีกไม่เกินอาทิตย์ก็น่าจะต้องชำแหละนะคะนมยายมะลิ เหี่ยวและหด ทุกทุกหยดเดี๋ยวเราก็จะหยอดพริกป่นเข้าไปให้มันแซ่บกว่านี้นะแล้วก็เติมนมสดเข้าไปโอ้โห อ้าวเติมนมสดไปสักหน่อยโอ้โห มันน่ากินมากเลยแม่แม่แม่จ้าแม่จ้าแม่อึ่ง แล้วแม่อึ่งก็จะเหยาะเหยาะเหยาะพริกป่นเข้าไปหน่อยลูก แม่มีมือเดียวนะแม่แม่แม่ ไหนอร่อยแม่เหยาะเข้าไปเลยแม่โอ้โหแม่เนี่ยเจ็ดจาน โอ้โหรสเด็ดใครกินไม่เผ็ดนะแซ่บดากนะคะได้แต่ส้มนะคะส่วนอีสานเนี่ยเผ็ดทั้งนี่ ทั้งพริกเอานี่ พริกเม็ดพริกสดเอาให้มันเผ็ดเข้าไปเดี๋ยวค่อยบีบมะนาวตอนจะกินนะจ๊ะเซฟกระทะรั่วของเราบายอ่ะ อึ่งสีมณีเด้งน้ำต้มยำปลาบึกหม้อนี้นะคะ500โอ้ยขายแพงไปหรือเปล่าเอาไปใส่อังโลเอาไปใส่หม้อไฟยกเสิร์ฟในห้างเปิดติดแอร์ก็ได้อยู่หรอก300มันฉ่ำมากเลยแม่โอเคค่ะแค่นี้พอก่อนมาใส่ผักเข้าไปแม่แม่ผัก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 แล้วลูกผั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 ก ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปิดแก๊สก่อนลูกปิดแก๊สก่อนพอแล้วปิดแก๊สมันแสบแล้วมันสิสุกโบด ใส่เข้าไปอันไหนอร่อยใส่มันเข้าไปโคตรผักโอ้ยผัก อันหั่นละอันข้าจะไปเที่ยวใส่ตู้เย็นไว้มันเหลืองอะแม่บอเป็นยังผักมีประโยชน์นะคะใส่มันเข้าไปเลยของอร่อยคุณหญิงคุณนายใครไม่เคยกินก็ทำกินซะนะ ใส่มันเข้าไปเลยผักเข้าซื้อมาแล้วก็ใส่ไปยอมมัน แนวแสบมันสีเหี่ยวสีดำเนี่ยอยู่ห่านเขายังสกปรกกันอีก ห่านบางห่านเนี่ยบอกขายตูดไก่ปิ้งแห้งสกปรกอ่ะเขาบอกเห็นเขาอันนี้เขาเห็นเด็กใส่มันก็ไปใส่มันก็ไปกลัวอะไรแล้ว เข้าใจไหมโอ้โหน่าอร่อยโอ้โหขึ้นชงขึ้นใหญ่หอมใส่ไปเลยหอมใส่ ตกลงมันเป็นต้มปลาหรือต้มผักกันนั่นแหละกินผักเพื่อสุขภาพจะได้มีแรงนี่เนี่ยเวลาไลฟ์สดจะได้มีแรงเต้นเข้าใจไหมโอเค ป้าดอีแม่เจ้าคือเห็ดแซ่บเนี่ยแม่อึ้ง อึ่งซะอย่างอึ่งทำได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าใครจะมาฟ้องร้องอึ่งอึ่งก็จัดเมียนกลาง อ้าวโจทย์ดับคาบัลลังก์มาแล้วนะคะ หลายเคสนะ ตอนนี้อีกกระเทยสนเจิ้นเป็นไงคะก็ไปขายตูดไก่ปิ้งส่วนอึ่งสีนะขอบคุณแม่ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะ เราโอนกันหลังบ้านกันเราไม่โยนสติกเกอร์หรอกนะคะแม่ FC ของอึ่งนะจ๊ะขอบคุณแม่ FC ของอึ่งทุกๆท่านนะคะ จดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว <laughs> ว้าวเรนว้าวเรนสวัสดีค่ะ